วันนี้ผมมาเยี่ยม ที่ตึก Google Cloud นะครับ อยู่ในเมือง Sunnyvale นะครับ เพื่อต้องการให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของ วิกฤตโควิดใน เมือง Silicon Valley นะครับ ตึกพวกนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ สองสามปีที่แล้ว เป็น ตึกกระจกหมดเลย เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ กันความร้อนนะครับ ตึกทุกตึกนี่เป็นส่วนหนึ่ง ในเป็นสิบสิบตึกของ Google นะครับ ที่เป็นอาณาจักรของเขาเลย นะครับ แต่วันนี้สภาพ Silicon Valley นะครับ ให้ท่านได้เห็นว่าความว่างเปล่า ในเมือง Silicon Valley นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีคนทำงาน ปกติเนี่ยมีคนทำงานเป็นพันๆคนนะครับเต็มไปหมดในเวลาอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้อย่างที่บอกว่าวิกฤตของ Google วิกฤตของโควิด Google นี่จะปิด ไม่เปิดจนกว่าเดือนกรกฎาคมสิงหานะครับเท่าที่ผมทราบข่าวจากคนงานนะครับ นู่นแหละครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งครับ ต้องถ่ายบันทึกไว้เป็น ประวัติศาสตร์ว่า วิกฤตโควิดนี่ครับมันทำลายเศรษฐกิจอเมริกาทำลาย เกือบจะล้างโลกเอาจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถ ไปชมบรรยากาศให้ท่านได้ชมบรรยากาศว่า ความว่างเปล่า ใน Silicon Valley แล้วตอนนี้ผู้คนบริษัทสตาร์ทอัพทั้งหลายแหล่ก็กำลังจะย้ายไปที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสนะครับ เป็น Silicon Valley สอง ที่บริษัทเหล่านี้ครับ สร้างขึ้นมาท่านจะดูว่าความสะอาดการจัด ระบบจัดสวน ทั้งสองข้างทางนะครับ ต้นไม้สวยงาม คุณภาพชีวิตที่ดี นะครับ แต่อย่างนี้นะครับมาเจอ โควิด ก็ บอกตรงๆเลยว่า ไป ถนนเลียบ Freeway วันโอวันนะครับ ที่จะไปซานฟรานซิสโกไปมอนเทเว ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมือง Silicon Valley Sunnyvale นะครับ จะขับรถพาท่านไปชมบรรยากาศ รอบๆเมือง Silicon Valley ว่า มีความว่างเปล่า นะครับ เหมือนกับตึกร้างตึกใหม่นะครับ แต่ว่า ไม่มีคนทำงาน บริษัทหยุด คนงานเป็นหมื่นๆคนนะครับ ก็ทำงานกันที่บ้าน ต่อไปนี้คงจะ มีการ คิดกันใหม่แล้วล่ะมั้งครับ เพราะว่าผู้คนทำงานกันที่บ้านกันมากกว่า ตึกเหล่านี้สร้างขึ้นมาก็ ไม่มีคนทำงานนะครับ แต่จากการทำโพลของ Google เอง ผู้คนอยากจะมาทำงานถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะทุกคนอยู่กับบ้านมันก็ อย่างที่บอกว่าเซ็งนะครับ นี่ขวามือนี้ก็ตึกของ Google ครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นตึกของ Google เหมือนกันนะครับ ที่ เยอะไปหมดของ Google เนี่ยเป็นอาณาจักรของเขาเลยนะครับ อาณาจักรตึกของเขา ท่านจะเห็นว่าลานจอดรถนี่ครับ ว่างเปล่าไม่มีครับ ปกติผมจะขับรถอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าคนเยอะรถเยอะนะครับ แต่วันนี้ขับได้ เพราะว่าไม่มีคนนะครับ ตึกว่างนะครับ ก็เลย ขับรถได้สบายๆนะครับไม่มีคนนะครับ นี่ยังอยู่ในอาณาเขตของ Cloud Space นะครับ ดูนะครับท่านจะเห็นว่าโล่ง เนื่องจากว่า Google นี่ฐานบริษัท Headquarter อยู่ที่ Mountain View นะครับ Mountain View นี่เป็นชายแดนติดกับ Sunnyvale นะครับ บริษัท Google ก็เช่า Navy Base นะครับ เช่าสนามบิน คือเมื่อก่อนเป็น base ของ ทหารเรือ สมัยยุคคลินตันเนี่ยครับก็ก็ก็ปิด เพราะว่ารัฐบาลไม่มีเงินที่จะเข้าไปบริหารนะครับ เลยเปิดโอกาส ว่างไว้จน ห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วนะครับ Google มีตตังก็เลยเช่า Moffett นะครับ แล้ว เอาเครื่องบินส่วนตัวของ Google นี่ครับ เป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหลายลำมาจอดไว้ แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นด้วยนะครับ Silicon Valley เมือง Sunnyvale เมื่อก่อนแถวนี้เป็น เป็นเมือง ทุ่งนาเป็น farmer นะครับ เป็นไร่เชอรี่เป็นไร่ corn แบบนี้นะครับ แต่หลังจากนั้นก็ มีการ move เข้าของ บริษัท สตาร์ทอัพทั้งหลายแหล่ เนี่ยครับ นี่คือตึกชั้นเดียวอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่หลงเหลืออยู่ไม่กี่ตึกเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับบริษัท ที่ตั้งกัน นี่กำลังสร้างมาเสร็จเลยครับ สร้างมาเสร็จมาเจอโควิดซะก่อนบริษัทเหล่านี้เมื่อก่อนก็โคหมดเลยครับ โคหมดเลย
Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas.
Merry Christmas to you.
Yeah, that's very nice building. I, I just uh ride around to take picture.
Oh yeah, yeah, yeah. Good.
Yeah. นี่ก็มีรถไฟนะครับมีมีรถ travel วิ่ง สำหรับ คนงาน บริการคนงานใน Silicon Valley เมือง Silicon Valley นะครับ นี่เลยครับไอเห็น นี่วิ่งไปซาวเซ่นู่นเลยครับรถคันนี้ถึงแม้ไม่มีคนงานนะครับ แต่ว่าก็จะวิ่งไปนู่นแหละครับรับคนไป ไปเมืองหนึ่งนะครับ ที่ตรงโน้นครับ ตรงไปนู้นก็เป็น Lockheed นะครับ ขวามือนี่เป็น Yahoo เก่า เป็น Yahoo นะครับ ผมจะเลี้ยวเข้าไปโน่น Yahoo เห็นแล้วครับ Yahoo ตึก Yahoo ตรงไปนู้นก็เป็นบริษัท Lockheed ครับฐานที่ แคลิฟอร์เนีย บน Sunnyvale บริษัท Lockheed นี่ใหญ่มากครับ แล้วก็นี่ก็เป็น Lockheed Martin นะครับ Lockheed Martin นี่ครับอาคารที่เห็นเนี่ย อาคารมันใหญ่มากสถานที่ใหญ่มากเลยก็ Lockheed ต้องขายให้กับบริษัท Juniper นะครับ แล้วก็หลายบริษัทที่สร้างกันขึ้นฝั่งนู้นนะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นของ Google หมดเลยครับ เมื่อก่อนเป็นบริษัทของ พระ บริษัท ตอนนี้ Google มาเทคโอเวอร์หมดนะครับ นี่บนบนสาย main ของแวทิด้านี่ครับ บนสาย main เลยที่วิ่งเข้าเข้าใจกลาง downtown Sunnyvale นะครับท่านจะเห็นนะว่า ตึก ของ Google ฝั่งนี้ แล้วฝั่งโน้นก็ Juniper ที่เช่าที่ซื้อที่ เช่าที่ของ Lockheed นะครับ นี่ครับ ปกติถ่ายอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ รถมันเยอะคนมันเยอะ แต่วันนี้ผมก็ได้จังหวะให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของ ในเมือง Silicon Valley ที่ว่างเปล่านะครับไปด้วยตึก นะครับด้วยลานจอดรถ ซึ่งไม่มีคนทำงานนะครับ นี่ครับท่านจะเห็นว่า Google ทั้งนั้นเลยตรงนี้เห็นภาพชัดมากเลยว่าหลายๆตึกนะครับ เป็นหมดเลย